ครับวิธีการเปลี่ยนเวลาครับ กดปุ่ม2ตัว
ที่หน้าจอของ
หน้าจอ
รุ่น RKTK
นะ กดปุ่ม2ตัวนี้ เปิดสวิตช์กุญแจ เลขมันก็จะขึ้นอย่างนี้ ครับ
อ่า
แล้วก็อันนี้เป็น วันที่ เดือน แล้วก็ปีอันนี้ก็คือ เวลาเป็นชั่วโมงอันนี้เป็นนาที
โอเค
นะครับ เมื่อเราเลื่อนหา ตัวนี้จะเป็นตัวเลื่อน
ช้า
ตำแหน่ง ตัวนี้เลื่อนตำแหน่งตัวบนครับเลื่อนตำแหน่งหาตำแหน่ง เปลี่ยน สมมติตอนนี้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้เวลาสมมติ 10 โมงเราก็เลื่อนไป อันนี้เปลี่ยนค่าจาก9เป็น10โอเคครับอันนี้เป็นเลื่อนเป็นนาที แต่มันเป็น 10 โมง 5 นาทีก็1 2 3 5โอเคได้ละ
อ่า
เมื่อ ได้แล้วเราก็กด M เพื่อกลับคืนสู่หน้าจอหลัก